เสกสรรสว่างวงนะครับ เลขบัตรประชาชนเก้า สอง
ขออนุญาตตรวจสอบนะครับ จับ เดี๋ยวดับเครื่องยนต์สักครู่นะครับ สี่นะครับ ในเรื่องของ อ่าร่วมกันในการปลอมแปลงเอกสารราชการนะครับ ทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือ แต่ส่วนใดส่วนหนึ่งเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่เท็จ หรือประทับตาปลอมหรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสารโดยประการที่น่าจะเกิด ความเสียหายให้แก่ผู้อื่นหรือประชาชนถ้าได้กระทำ เพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริงนะครับ
เคยถูกจับหมายนี้มาก่อนไหมพี่ ไม่มีนะไม่เคยถูกจับมาก่อนนะอันนี้เป็นหมายอ่าของศาลจังหวัดกระบี่นะครับเลขที่ สี่สามหกทับสองห้าหกนะ อันนี้ยังไม่เคยถูกจับที่ใดนะครับอันนี้รับทราบถึงหมายนี้แล้วนะ
อ่ารับทราบตอนนี้เลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนพี่เดี๋ยวจอดชิดซ้ายเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตควบคุมตัวนะครับ ถอยหลังก็ได้ครับถอยหลังก็ได้เลย